ทักทายพี่น้องว่าไง เฮ้ ไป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 เดินไป จุกจุกจุกจีฮึบ ฮึบฮึบนี่ เฉยมากับเพื่อนนะครับผม แดงนะจุ๊บ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ยไม่ จะไม่แวะได้ยังไงต้นสะเดาสุดที่รักขนาดนี้ แล้วก็จะเปรี้ยวๆนะคอยดู อ่ะโอเค เดินไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย ยิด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  ตัวนู้น เดี๋ยวบ๊ายบายนะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผม ป่ะวันนี้ไปทำงานในรอบสองอาทิตย์นะครับผม หนึ่งเดือนให้ทำงานอ้ายหักอีกแล้ว หนึ่งเดือนให้ทำงานประมาณยี่สิบแปดวันนะครับผมเราไปทำ มามามา มาเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วนะครับทุกอย่างเคลียร์โอเคหมดแล้วนะครับผม ได้เวลาไปทำงานกันนะครับผมสวัสดีเหนียงเหนียง สวัสดีเงาะ สวัสดีคุณสุขประเสริฐ คุณคิดถึงผมบ้างไหมคุณไม่โทรหาผมบ้างเลย ฮะ ทำไมคุณไม่โทรหาผมอ่ะคุณไม่คิดถึงผมแล้วเหรอ พาลูกจุกแอบรถหน่อย ฮะ ผมไม่ได้เก็บตัวผมไม่สบาย ผมเป็นคุณสุกุกใส ไอ้หุยนานาเนี่ย ก็หวานข้าวหรือยังครับ ยังไม่ได้หวานเลย มามามาหุยแม่รถเลิกกี่อุ้ย เฮ้ยนับลมไปเฮ้ย เออ มามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยอดยอด ยอดนี่แล้วไปก็ยอดเลยก็เลย
เออ เออ
โอ้
ว่าพูดเอา ยายก็ค่อยๆนึง
พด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 เองเองจะวิ่งตามจุ๊บแจงไม่ได้นะพด เราอยู่ตะดุงประมาณนี่ทุ่มอะไรไปบาทุ่มเลยวะ เออแย่สิบโลอยู่เพื่อแล้ว
เพื่อจะโดยคนสุขละ
เฮ้ยเอ้าสวัสดีพี่น้องงัว ได้เวลาสนุกแล้วสิ มามาช่วยไว้ สวัสดีพี่น้องงัวน่าจะเป็นงัวน้อยของพี่เลนนะครับผมจุกจุกเนี่ยจุกจุก จุกเนี่ยจุก จุกมาจุกไป ทักทายพี่น้องงัวหน่อยสิลูก เฮ้ย ทักทายพี่น้องงัวหน่อย เฮ้ ไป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 เดินไป จุกจุกจุกจีฮึบ ฮึบฮึบนี่ เฉยโอ้มากับเพื่อนนะครับผม เอาไอ้นั่นไปไม่รอกันเลย ทำไมไปไม่รอกันบ้างล่ะคุณ ฮะ น่ะ ดูซีนะกำลังเปิดเดือเสือ ไปไปไป มามา โอ้ยนานๆออกจากบ้านทีแวะทุกที่เลย แวะตลอดทาง เหน่ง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 ฝนตกไหมเหน่งเหน่ง ฮะ ดูแล้วน่าจะไม่ตกบอกให้ดึงก่อน ไปเรารีบก็รีบรีบเดินหน่อยวะ ให้แบบว่าให้ให้ให้สมกับแบบ ที่หนูอยากมาแสดงนะจุ๊บโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยไม่ โอ้ยขนลุกเลย เอ๊ เดี๋ยวมา ครับ ว้า <laughs> มามาไปไป ไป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  ได้ใกล้ถึงเวลาใกล้ใกล้เข้าพื้นที่เขาแล้วนะครับผม ก็จะได้เวลาสนุกแล้วสิมั้ง นอกจาก คิดว่าไม่มา รถเดี๋ยวมา เฮ้ยกลัวมาเว้ย กลัวไหมว่าข้ามไหมครับไปแล้ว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 ไปเดินไป ก็โอ้ย เดินไปสิดีสิครับ เออ เออ เนาะ วันนี้เราเปลี่ยนกรอบกล้องมาใหม่นะครับ ก็จะสดใสสดใสหน่อยนะครับผม แม่ไหมแม่ฮูจีไหม ไป คนนู้นเขาเดินไม่รอกันเลยนะครับผม ไปนะครับ ไปต้นสะเดาสุดที่รัก แวะไหมจึ๊กจึ๊กว่ามันจะแวะไหมจึ๊ก ฮะ ใช่ปะไม่แวะปะ เฮ้ย จะไม่แวะได้ยังไงต้นสะเดาสุดที่รักขนาดนี้ แล้วก็จะเปรี้ยวๆนะคอยดู อ่ะโอเค เดินไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย ยิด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  ตรงนู้นอีกตรงนู้นอีก ไป โอ้ยหนูไม่ต้องเบียดขนาดเออ เออเออเออหูอื้อแล้วอุ้ย หูอื้อแล้ว เลยเร็ว ไอ้เปิดกระโตมาละไปแน่เลย โอ้ ไกลมัดวะ แสบหน้ามากเลย ประมาณ สิบวันนะครับกำลังออกจากบ้านนะครับผม มาเจอแดดแสบหน้าเลยนะ
ฮะ จีเจงก็มาจ้วยยอดก็มาส้มละ
แน่นวะ โอ้ อะไรเนี่ย
เออที่เจียมซาแต่ว่า
มามา มีแขกไหม เพียบเลย แขกเพียบเลยนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ เออเออเออ
มาแต่เราไปอุกแขกยังเดินรถที่ไปมันอาจจะฉีดวัคซีน
ฮะ เห็นไหมนะ
เดี๋ยวมันนักเรียนกันนะ
เฮ้ยติดโควิด
ฉีดวัคซีนนี่มาดิไปดิ
เฮ้ยติดโควิด
นักเรียนอยู่นึงแล้วก็นักเรียนห้องเจอให้
เฮ้ยติดโควิด เฮ้ยติดโควิด เฮ้ยติดโควิด
ดี
ไม่มีเหรอฉีดวัคซีนเหรอ นี่มามาโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไป โชค
ไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้ว
ลูกโชค
ไม่
ลมเย็นสบายนะครับอากาศดีดี นานๆทีมาทำงานก็โอ้ยรู้สึกสนุกสดชื่นนะครับผม เออ อยู่บ้านก็ไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับ นอนดูทีวีทั้งวัน เฝ้ารอว่าใครบางคนจะโทรมาหาก็ไม่โทร นี่นี่ นี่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 โอ้มาโทรตอนที่ผมจะหายแล้ว ผมเป็นแรกๆทำไมไม่โทรหาผมล่ะ โอ้ ดูสิครับ เหมือนกันจะหิวแรงเนาะแยงเอ้ย เหมือนกันจะหิวแรงนะครับ ไป ตามสเต็ปพวกเรานะครับผม วันนี้น่าจะวันแรกนะครับวันแรกวันแรกเสียงเกี้ยวเจ้ายังไม่มานะครับผม โอ้บนหุ่นดูห้าวเลยแล้วแต่ว่า ไม่ได้เดินนานก็ หอบเหมือนกันนะครับผม เราแสดงแล้วบ่เนี่ยปะ อะไร ฮะ ตรงหน้า
อัมบ้าพงอ่ะ
หน้าเนาะ มา มามามา มา
เนี่ยตัวนี้จะใจอ่ะห้องเช่าเนาะ
อ๋อเออ มามา
ดูไอ้ระยะว่ามันจับ
เอา
ว่าตัว
เป็นอยู่มั้ง น่าจะเป็นที่ตัวที่หน้าไม่ไม่น่าไม่น่าจะเท่าไหร่ <laughs> เอา เราถามเรื่องคุณสุขคุณใสนะครับผม น่าจะไม่เท่าไหร่นะหน้าผมน่าจะไม่ได้เป็นนะเพราะผมไม่เกาไม่แคะเลยนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะน่าจะมีอยู่ครับตัว อะไรนะ โอ้โห นี่แหละเรียกว่าคนพิเศษ มาเป็นอิสุกอิสัยตอนอายุยี่สิบเก้าคือสามสิบนะครับผม โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมก็เดินอย่างเดียวนะครับไอตัวข้างหลังก็เต็มถนนเลยนะครับผม เฮ้ย ไอ้จึ๊กไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ย
เน่งจามนะครับเมื่อกี้แสดงว่าจึ๊กไม่ได้อาบน้ำ
ตัวเองแหละ
ไม่ไม่พอจึ๊กเดินก่อน เอกเดินลมไหมลมมาทางนี้พอดีเลย
โอ้ยยังเปียกอยู่เลยนี่ นู่นนู่นข้างหน้า
ฮะ เราเดินอย่างเดียวเลยใช่ไหมนี่เราไม่มีชะลอเลยนะ จำอย่างเดียวนะครับผมพวกเรา คือ ไปครับผม เออ รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับผม โอเคโอเคไหม โอเคโอเคเดี๋ยวเจอเลยเนี่ย ไป เลย อีจุก โอ้ยไม่รู้จะหยุดทำไมนี่ ก็อยากเดินไปก่อนให้เดินไปก่อนแล้ว เดินไป
พระบิดามาแล้ว
ไปโอเคครับผมพอถึงลานแสดงแล้วนะครับผม อ่าก็สิบนาทีโดยคร่าวๆนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม